สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่อง 101 อีสานบันเทิงทีวี ช่วยกดไลค์กดแชร์ หรือกด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมิน วันนี้มาพูดคุยถึงเรื่องในสภาผู้แทนราษฎรเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นการประท้วง Walk out หลายคนก็ด่าหน้าไปติทางพรรคเพื่อไทยเป็นหลัก ผมเองก็มองสถานการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นม็อบ ไม่ว่าจะเป็นหลายองค์กรที่ออกมาครับ ก็ต้องพูดถึงกันหน่อย ว่าสถานการณ์บ้านเมืองเป็นอย่างไร กระแสต่างๆนะครับ โฟกัสไปที่รัฐบาล ว่ามีการแตกร้าวกันหรือเปล่า หรือจะเดินกันแบบไหนต่อไป ดูเหตุผลในการออกมาอ้างแต่ละข้าง มันก็น่าคิด มันก็น่าเอามาพิจารณา ว่าเหตุผลแต่ละข้างแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง หลังจากนั้นก็มาสรุปกันว่าจะเดินต่อไปยังไง จะทำยังไง เนี่ย คือญัตติยังไม่ตกนะ ญัตติไม่ตก ประชุมสภางวดหน้า ก็ยังต้องเอามาพิจารณากันอีก เพราะว่าองค์ประชุมนี่ไม่ครบ ด้วยเทคนิคด้วยการทำงานของแต่ละฝ่าย ก็ต้องดูละครับว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในสภา จะเดินต่อยังไง จะทำยังไง หลายคนถามมาบอกว่าทำไมสองพรรคนี้เขาต้องการที่จะแก้ไขแก้นะฮะแก้รัฐธรรมนูญ คือรัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ย ทุกฝ่ายเขาบอกว่าเป็นประเด็นเป็นชนวนเหตุทุกปัญหาที่มันเกิดขึ้น หลายคนระดับด็อกเตอร์ ระดับปรมาจารย์ เขาบอกว่ารัฐธรรมนูญปี 60 นี้สุดยอด ซ่อนกลไกไว้เยอะแยะ จะทำอะไรโดยพลการไม่ได้ อย่าคิดว่าตัวเองมีอำนาจและทำไม่ได้ ตรงนี้ พรรคที่เป็นฝ่ายรัฐบาลเองอย่างพรรคเพื่อไทยที่เป็นผู้นำ จะทำดีทำเลวทำอะไรก็แล้วแต่ จะเลิศหรูขนาดไหนก็แล้วแต่ครับ ศูนย์รวม ของความอิจฉา ศูนย์รวมความมีอคติ ก็ จะมารวมที่พรรคเพื่อไทยทั้งหมด นี่คือเหตุผลที่ผมออกมาพูดให้ฟัง บอกว่าจะทำดี100เรื่อง เขาก็จะหยิบประเด็นต่างๆ ออกมา กระแนะกระแหน พรรคเพื่อไทย ตลอดเวลา เห็นไหมฮะ กรณีอะไรก็แล้วแต่ เขาก็ได้จังหวะพอดี หลังจากพรรคภูมิใจไทยพรรคภูมิสีน้ำเงินเนี่ย <laughs> มีการบอกว่า จะไม่ร่วมสังคายนา กับรัฐธรรมนูญการแก้ไขรัฐธรรมนูญ คือใครได้ประโยชน์ ใครเคยได้อานิสงส์จากรัฐธรรมนูญส่วนนี้ครับก็จะเห็นว่ามันดี เพราะว่า องค์กรต่างๆ ไม่เคยไปแตะต้องเลย หน่วยงานที่มีอำนาจ ให้คุณให้โทษไม่เคยไปแตะต้องเลย ท่านจะเห็นกับว่า เวลามีเรื่องเข้าไปสู่ศาล หรือหน่วยงานพิจารณาคุณให้คุณให้โทษ ต่อพรรคการเมืองแล้วครับ พรรคนี้จะรอดตลอด เพราะว่ามันเป็นเครือญาติกันหรือเปล่าไม่รู้ ผมบอกเลยมันเป็นเครือญาติกันหรือเปล่าไม่รู้ครับ แต่พรรคอื่นโดนตลอด แล้วต้องกลับไปดูว่าพรรคเพื่อไทยทำไมเขาทำอย่างนั้น เพราะว่าเขาโดนตลอดไง พรรคอื่นไม่โดนนะ จริงอยู่ครับ พรรคประชาชนเองโดน แต่ว่า โดนในเรื่องอะไรครับ ก็โดนด้วยเรื่องนะ ความคิดดื้อทุรันนะ ไม่ยอมฟังใคร หลายคนนะครับ อย่างผมเองผมก็เคยเตือน ผมเชื่อว่า คนที่ฟังผมอยู่เนี่ยครับเป็นหมื่นเป็นพันเนี่ย มันก็มีอีกกลุ่มหนึ่ง ที่ไปอยู่ส้ม ที่ไปฟังแล้วจะรับได้หรือไม่ได้ ผมไม่รู้ แต่ผมบอกไปแล้วครับ ผมบอกว่าผมไม่ได้จงเกลียดจงชังพรรคไหน เวลาผมพูด ผมก็ให้คำแนะนำไปด้วย ว่าทำยังไง แต่ถ้าไม่ฟัง ถ้าคิดว่า โอ้ย อย่างหนุ่มเสรภูมิ หรือผู้ดำเนินรายการต่างๆนี่ครับ ที่เขาพูดให้ฟัง ว่ามันแก่แล้ว สู้ไปก็ไม่ชนะ นี่คำนี้ผมได้ยินตลอดนะ ได้ยินตลอด ว่าสู้ไปก็ไม่ชนะ ต้องให้คนรุ่นใหม่ก็มาสู้ ให้มันจบที่รุ่นเราเขาบอกอย่างนั้นครับ แต่ปรากฏว่า สู้ไปยิ่งเละ สู้ไปก็ยิ่ง เขาเรียกว่าเสื่อมความนับถือ เสื่อมความเข้าอกเข้าใจของพี่น้องประชาชนครับ คือเล่ห์เหลี่ยมทางการเมืองเนี่ยมันเยอะครับ มันเยอะ ถ้าคุณบอกว่าไอ้หน้าฉากเป็นอย่างนี้ และหลังฉากมันต้องเป็นแบบนี้ นั่นยังพอเข้าใจได้ครับ แต่ถ้าคุณว่ากระแสสังคมมาแล้ว คุณต้องทำให้ได้ คุณต้องเอาให้ได้ ผมว่าไม่ใช่ครับ เขาบอกว่าการเมืองเนี่ยครับ มันมี5ชั้น 7ชั้น 20ชั้น ก็ว่ากันไปครับ มันจริงครับ เห็นไหม เวลาเขาจะทำอะไร เขาจะไม่บอก เขาไปซ้ายครับ แต่เขาบอกเขาไปขวาครับ การเมืองเป็นแบบนั้นครับ มีการล่อหลอก มีการปล่อยข่าว เขาจะทำอะไร บางที โยนหินถามทางด้วย นี่คือเทคนิคในการทำงานครับ เห็นไหม คนที่จะมาเข้าการเมืองเริ่มแต่การเป็นทหาร ไม่จ่อปากบอกว่าไม่ปฏิวัติ ไม่ปฏิวัติ ไม่ปฏิวัติครับ ยังไงก็ไม่ปฏิวัติครับ ปรากฏว่ายังไม่เสียงเนี่ยยังไม่สิ้นออกจากปากเลยครับ ปฏิวัติแล้วครับ นั่นหมายความว่าเล่ห์เหลี่ยมของการเมืองนี่ไม่ใช่ธรรมดาครับ เพราะข่าวสารทุกวันนี้มันเร็ว ไม่สามารถจับจุดได้เลยว่าใครทำอะไรบ้าง นี่คือเหตุผลครับ ที่ผมออกมาพูด มันไม่ใช่ว่ามีแต่คนรักอย่างเดียว คนชังก็เยอะครับ คนที่อคติก็เยอะ ที่สำคัญที่สุดคนที่ไม่ได้ประโยชน์มันเยอะ แล้วก็ออกมา ออกมาต่อว่า ออกมาติติง เพื่อไปสะกิดสะเกา เพื่อเขา แบ่งสมบัติให้บ้าง แบ่งรายได้มาบ้างครับ เพื่อจุนเจือหน่วยงานของตัวเอง นี่ มันมีครับ อย่าบอกไม่มีครับ เราจะเห็นได้บ่อยๆครับ นี่ก็เห็นแล้ว ตอนนี้ รายการดังๆต่างๆนี่ครับ ได้คำวิพากษ์วิจารณ์แม้แต่พรรคการเมือง แม้แต่ตัวนักการเมืองเองครับออกมา วิพากษ์วิจารณ์บอกหน้าตัวเมีย เป็นเครื่องไม้เครื่องมือ เป็นมือเป็นตีน ให้กับพรรคพวก แต่จะได้มาอย่างไงผมไม่รู้นะ ก็คงจะเป็นเรื่องเงินเรื่องทองนั่นแหละ ใครจะว่ายังไง ผมไม่รู้ครับ ไม่น่าจะเป็นบุญคุณ ต้องทดแทน อย่างที่เขาว่าเนี่ยคงไม่ใช่ครับ เพราะว่าเขาทำธุรกิจ เพราะว่าเขาทำสื่อ สื่อก็ต้องใช้เงินครับ เช่าเวลาช่อง หาเงินสปอนเซอร์ แต่ถ้าได้มาโดยที่ไม่ต้องไปหา มันก็หอมหวาน มันก็ชวนที่จะทำไม่ใช่เหรือครับ ถึงได้บอกว่า สื่อเล็กๆอย่างผมเนี่ย กล้าพูด อันไหนไม่ดี แม้แต่พรรคที่เชียร์อยู่ครับ หรือคนที่รักกัน ถ้าอันไหนมันติติงกันไม่ได้ ก็จะเลิกติติงครับ แต่ถ้าอันไหนติติงได้ และรับฟังครับ แก้ปัญหาในส่วนที่มันผิดพลาดซะ ตรงนั้น ยินดีครับ เพราะว่าเหตุผลเรามี ไม่ใช่ว่าเรานั่งสักที่จะมาวิพากษ์วิจารณ์อย่างเดียวไม่ได้ก็ไม่ใช่ครับ คือรัฐธรรมนูญนี่ครับ ย้อนกลับมาหน่อยหนึ่งว่า ที่รัฐธรรมนูญที่มันแก้ยากนี่ครับ มันเป็นการเขียนไว้ป้องกันครับ ป้องกันให้เขาต่อท่ออำนาจได้ ป้องกันให้เขาเนี่ย สามารถที่จะโค่นล้ม ต้องบอกโค่นล้ม เสียงพี่น้องประชาชนได้ครับ พยายามที่จะแก้กันแล้วแก้กันเล่าครับ พอแก้เสร็จมันก็จะมีกลุ่มพวกนี้ กลุ่มนักร้องต่างๆเนี่ยยื่นฟ้องเข้าไป ก็ไปหยุดที่ การตีความการพิจารณาเหมือนเดิมครับ ยังไม่ได้ขยับเลย แค่จะนะ มันก็เกิดปัญหาแล้ว รัฐธรรมนูญฉบับนี้ครับ วิจารณ์ไปวิจารณ์มาครับ แม้แต่กลุ่มประชาธิปไตยเองครับ หรือคนที่ต่อสู้เรื่องประชาธิปไตยมาเองนี่ครับ บทสรุปใจความก็คือ เขาว่ามานะ คือฉีก ฉีกต้องมาจากอำนาจอะไรครับ มันก็มาจากอำนาจรัฐประหารครับ อำนาจเผด็จการ ใครฉีกไม่ได้ครับ สภาก็ฉีกไม่ได้ นอกจากอำนาจเผด็จการครับ นี่ มีคนพูดแบบนี้ครับ เพราะว่ามันซ่อนเงื่อนไว้ครับ มันซ่อนปมไว้ ใครไปแตะอะไรก็ไม่ได้ครับ ผมจึงบอกว่า จะทำอะไร อย่างพรรคเพื่อไทยเขาทำเนี่ยมันถูกต้องแล้วครับ อย่าให้มันสะดุด ค่อยๆทำครับ มันไม่ได้เสร็จวันสองวันหรอก มันทำแบบนี้ การรอบคอบทำอะไรก็แล้วแต่ครับ ไม่ว่าจะเป็นทำการทำงานไม่เกี่ยวกับเรื่องการบ้านการเมืองก็แล้วแต่ครับ ถ้ามีความรอบคอบมันจะได้เปรียบครับ แต่นี่ครับ เอากระแสสังคมมาบังคับ เอากระแสสังคมมาเป็นที่ตั้ง แล้วตัวเองหรือกลุ่มก้อนเองครับ เอาคอไปรองเขียง คือคุณเล่นการเมืองไม่ใช่เหรอ พอเขาตัดสิทธิ์ คุณก็ออกมาโวยวาย พอเขายุบพรรคคุณก็ออกมาโวยวาย ทำไมคุณไม่เอาบทเรียนพวกนี้ครับ เอามากองไว้ แล้วก็บอกว่าเราผิดพลาดอะไร อย่าลืมว่าถ้าคุณเข้ามาอยู่ในวงการเมืองแล้ว เหมือนกับคุณยอมรับครับ รัฐธรรมนูญปี 60 นี่ครับ ถึงคุณจะไม่ยอมรับในจิตใจ แต่การกระทำภาคปฏิบัติจริงๆแล้วครับ คุณยอมรับไปด้วย ถ้าคุณไม่ยอมรับคุณก็ต้องไปเล่นเลย คุณก็ไม่ต้องเข้ามาอยู่ในกฎเกณฑ์เขาเลยครับ คุณต้องเล่นข้างนอกเลย ประท้วงก็ว่ากันไปครับ เดินถนนก็ว่ากันไป ไม่ต้องมาเล่นในกติกาเขาครับ ถ้าคุณเล่นในกติกาเขาหมายความว่าคุณยอมรับในกติกาแล้วครับ ก็ต้องหาวิธีแก้ไขกติกา ให้มันเป็นที่ถูกอกถูกใจกองเชียร์ให้เป็นที่ถูกอกถูกใจพรรคการเมืองที่คุณตั้งมาครับ ตรงนี้ต่างหากเล่า ที่ผมบอก ไม่ใช่ผมมาด่า กติกามันมีครับ กฎหมายก็คือกฎหมายครับ ไม่มีละเว้นใครทั้งสิ้น อย่าบอกว่า ถ้าฟอ ถ้ากลัว ไม่ต้องมาเล่น ไม่ใช่ครับ มันไม่ใช่เลยถ้าคุณคิดอย่างนั้นครับ แต่ถ้าคุณไม่กลัว ทำไมคุณไม่ค้าน ค้านข้างนอกก็ได้ไม่ต้องค้านในสภาผู้แทนราษฎรก็ได้ครับ แต่ว่าที่คุณเข้าไปอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรนั้นครับเพราะว่าคุณจำยอมต่อกฎเกณฑ์ต่างๆเข้าไปเพื่อแก้ในระบบ ถึงบอกว่าเวลาคุณคิด คุณไม่คิดว่ากฎหมายมันมีหลักเกณฑ์มันมีรัฐธรรมนูญมันมีอยู่แล้ว คุณคิดว่า ไอ้นี่ก็ทำได้อันนี้ก็ทำได้ครับ แต่หลักการจริงๆมันอยู่ กับบริบทของกฎหมายที่มีอยู่ครับพระราชบัญญัติที่มีอยู่ องค์กรต่างๆที่มีสิทธิ์ตัดสินให้คุณล้มคว่ำล้มหงายได้ครับ ตรงนี้แหละ วันนี้ผมจะวิชาการหน่อยหนึ่ง เพื่อให้ทราบว่า ถ้าคุณเข้ามาอยู่ในกติกา คุณก็ต้องมองว่า คนให้คุณให้โทษคุณเนี่ยชี้ไปทางไหน ไม่ใช่ว่าทำอะไรโดยพนักการอย่างที่ผมว่าครับ ไม่ใช่กระเตงกันไป ทำไม่หวังผล ทำเหมือนว่าถ้าผิดพลาดก็ช่างมัน ถ้ามันล้มเหลวก็ไม่ต้องเอา ประมาณนั้นเลยครับ คือทำอะไรเนี่ยครับ เราต้องมีจุดมุ่งหมายครับ ความสำเร็จอยู่ตรงไหน ทำยังไงถึงจะสำเร็จครับ ไม่ใช่มาออกปาก แหกปากโวยวาย ว่าทำแล้วนะ อย่ารับลมคมในผมทำแล้ว คือทุกอย่างมันมีเทคนิค มันมีวิธีการมันอยู่ครับ แต่ถ้าทุกอย่างคุณไม่เอาวิธีการมาใช้เลยครับ ความสำเร็จนั้นก็จะไม่เกิด ผมพูดอย่างนี้แหละ ใครจะคิดยังไงผมไม่รู้ เพราะว่าไม่สามารถที่จะเอาความคิดเนี่ยมาจูนรวมกันได้ครับ ต่างคนต่างคิดครับ ไอ้คนอยากได้ ก็อยากได้วันสองวัน แต่ถ้าคนบอกว่า ค่อยๆทำไป วิธีการมันมีอยู่ เขาประกาศกันทั่วประเทศ ว่ารัฐธรรมนูญนี้ มันซ่อนเงื่อนไว้ครับ มันซ่อนหลักการมันซ่อนยุทธวิธีไว้ครับ ถ้าคุณเข้าไปแตะโดยที่ไม่มีเหตุผลไม่มีความรอบคอบครับ เรียบร้อย ไปไม่ถึงปลายทาง แต่คุณก็คิดว่าคุณแน่จริง คุณจะเอากระแสสังคมมาบีบ ว่าต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้ และจะสำเร็จครับ ผมไม่เห็นน่ะ ผมไม่เห็นลู่ทางในการสำเร็จเลยครับ แต่ว่ามันมีไม่มีครับ แต่ต้องรอบคอบ ต้องสุขุมพีรภาพพอสมควรครับ ไม่ใช่ว่าอยากได้จนน้ำลายหกครับ นี่คือเหตุผลครับ ที่ออกมาพูดวันนี้ ต้องการจะชี้แจงให้พี่น้องได้รับทราบครับ ไม่ใช่ว่าเห็นไหม พอสภามีปัญหาปุ๊บ คือเทคนิคนะ สภาไม่ได้แตก มันเป็นเทคนิคในการที่จะ ยื้อให้ รัฐธรรมนูญนี้มันเดินต่อไปได้การแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย ญัตตินี้ให้มันเดินต่อไปได้ สภายังไม่มีปัญหาครับ ไอ้เรื่อง ความเข้าใจระหว่างพรรคการเมืองเองเนี่ยครับเดี๋ยวเขาไปจูนกันเอง ผมบอกเลยครับเดี๋ยวเขาไปจูนกันเอง เขามียุทธวิธีในการจูนกันอยู่แล้วครับ เอาหรือไม่เอา มันต้องมีสรุปกันเนี่ยต้องเจรจากันแหละ วิธีการมันต้องมีครับ ถึงได้บอกให้ฟังว่า กติกา เขาร่างมาแล้ว คุณยอมรับแล้ว เข้าไปต่อยในเวทีเขากติกาเขากรรมการเขาครับ แต่ถ้าคุณบอกว่า ถ้าแพ้ ถ้าไม่เกิดผล ในระบบเทคนิค คุณบอกว่าไม่เอาไม่เอาครับไม่ได้ เพราะว่าคุณจำนนต่อกติกาที่เขาร่างไว้อยู่แล้วครับคุณถึงโดดเข้าเวทีนี้ครับมาต่อยมาชกกับเขาครับ วันนี้ไม่แรงครับ ต้องบอกเลยครับไม่แรง พูดด้วยเหตุผลครับ ว่าค่อยๆคิดค่อยๆทำครับ ไม่ใช่ว่าโอ้ยแค่นี้ยุบสภาไปเลยยุบสภาไปเลยครับ มันเหมือนแบบ มึงแน่จริงมาต่อยกับกูไหมประมาณนั้นเลยครับ มันไม่ใช่หลักการ นั่นมันใช้กำลัง ใช้ความคิดตัวเองเป็นใหญ่ อย่าเอานิสัยเดิมๆที่บอกว่าตัวเองสำเร็จมาแล้วครับ มันจะใช้ได้ครับ นี่คือในสภาผู้แทนราษฎร นี่เป็นการเทคนิค ในการที่จะแก้ไขปัญหาของประเทศ ไม่ใช่เด็กเล่นขายของ ไม่ใช่ว่าจะเอาตามใจตัวเอง คิดสมัย ว่าความยุ่งยากมันเกิดขึ้นนี่ก็เพราะอะไรครับ เพราะว่าเราได้ไปยอมรับในกติกาเขาแล้ว เสียงต้องรวมกัน ต้องสามัคคีกันถ้าจะแก้กันจริงๆ แต่นี่ฮะ กูไปทางมึงไปทาง และโยนความผิดให้พรรคเดียว ไม่ยุติธรรม ผมบอกว่าไม่ยุติธรรม ซึ่งคุณเองก็ไม่เคยให้ความร่วมไม้ร่วมมืออะไรกับเขาเลย แม้แต่การตั้งนายกรัฐมนตรี คุณไม่ได้ดี คุณไม่มีตำแหน่ง ทั้งที่เขาทุ่มเทให้คุณหมดแล้ว แต่ตอนแรก แต่คุณเองครับ ว่าคุณไม่ได้อะไรนะ คุณก็ถอยหลังถอยฉากออกมา ยืนอยู่ฝั่งตรงข้าม โดยชัดเจน เอาไปพิจารณาดูนะครับว่าถ้าผมพูดผิด ก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่ามันคิดต่างกันอยู่แล้ว ก็ฝากไว้ในประเด็นนี้ครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ